สวัสดีครับก็พบกับคันต่อไปได้เลยนะครับผมวันนี้รวดเดียวเลยคันนี้ครับเป็นคันที่4นะครับ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูเลยทีเดียววันนี้พ่อค้านานๆจะว่างนะครับคันนี้เป็น สาย chopper หน่อยนะครับเอาสาย chopper หน่อยเพราะว่าน่าจะมีมา2คันนะครับสาย chopper นะครับ ก็จะมีคันนี้แล้วก็อีกคันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่นะครับคันนี้เป็น Honda Steed400 นะครับผมปี95นะครับก็จัดทรงมาให้หล่อๆเลยพร้อม ใครหารถที่จัดทรงนะครับคันนี้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับเบาะหนังจระเข้แท้นะครับผม ก็บางโคนก็เป็นบางโคนตี เบาะเป็นสปริงเกอร์นะครับมีโช้คนะครับไม่ใช่หลังแข็งนะคันนี้ ก็สวยๆใสๆคาบูเดียว จูนให้นิ่งๆเดินเบาแบบฮาร์เลย์เลยนะครับพร้อมใช้มากคันนี้ระบบไฟออกทั้งคันนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าผม service ให้หมดทุกอย่างเลยทั้งคาบูผมไล่ใหม่ เก็บใหม่แบบนิ่มๆปกติคาบูเดี่ยวจะไล่ยากมากนะแต่ตัวนี้สวย คาบูเดี่ยว รอๆก็พร้อมใช้ได้เลยคันนี้ก็ราคาไม่แพงด้วย
มันบ่มี
เราเปิดเท่าไหร่นะคันนี้เราเปิดเท่าไหร่นะ
เปิดอยู่ 44,500
45,000หรือ 40,000 45,000 45,000
44,500พี่
44,500นะครับคันนี้ครับราคาหน้าเพจ 44,500 รถจัดส่งสรรพสามิตแท้นะครับมีในระบบ 100% นะครับร้านเรา ไม่แท้ยินดีคืนเงินนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงเครื่องให้ฟังดีกว่า คันนี้ไฟอะไรติดครบออกทุกจุดนะครับ เดินเบานิ่งๆเลย เดินเบานิ่งมาก คาบูเดียวนะครับ นี่ครับประมาณนี้เสียงเครื่องประมาณนี้ เสียงเครื่อง เสียงดังนะครับอัดกลางคืนก็น่าจะประมาณนี้ที่อัดเสียงให้ได้ เช็คอะไรให้หมดทุกอย่างท่อลั่นๆเลยครับหูดับเลยนะท่อคันนี้เครื่องดีมากพัดลมต่อแยกป่ะคันนี้ พัดลมต่อแยกให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้เลยเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้ แค่เบาะก็กินขาดแล้วครับ เบาะหนังจระเข้เลย รอๆเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลยสวย ราคาหน้าเพจนะครับ 44,500 บาทนะครับ ราคา จัดส่งทั่วไทยผมบอกเลยมีบริการเก็บเงินปลายทางให้สบายใจเห็นรถค่อยจ่ายนะครับถูกใจค่อยจ่ายเห็นรถค่อยจ่ายเงินร้านผมไม่มีเก็บเงินโอนเต็มนะครับก็ลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าสะดวกถ้าลูกค้าเชื่อเครดิตผมก็ส่วนมากก็โอนเต็มโอนเต็มมาเท่านั้นแต่ถ้า อยากจะ เก็บเงินปลายทางก็ได้มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ส่วนคันนี้สีก็พอได้นะครับก็ตำหนิมีนิดหน่อยมันตามอายุการใช้งานเพราะเก็บเยอะก็ ผมก็เก็บมาเบื้องต้นให้แล้วเรียบร้อยก็เอาไปก็พร้อมใช้ได้เลยความร้อนผม test ให้หมดหม้อน้ำผมล้างให้หมดก็คือพร้อมใช้รถออกจากผมจะ service ภายในนะครับภายนอกก็เก็บให้มั่งตรงไหนไม่ดีก็จะเก็บให้มั่ง ตรงไหนก็พอได้ก็พอได้เพราะเราขายราคาไม่แรงนะครับถ้าเก็บเยอะมันก็ต้องขายราคาสูงสำหรับคนงบน้อยนะครับราคา 44,500 ผมว่าไม่แพงนะได้ Street ด้วยสมัยผมขี่นี่ 60,000 นะ 60,000 70,000 นะอินวอยด้วยนะครับไม่ใช่สรรพสามิตก็ราคานี้ก็น่าจะประมาณนี้ โอเคขอบคุณมากยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคันนี้สวยโอเคครับผมประมาณนี้สวัสดีครับ
ครับ